สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพามาดูนะครับผมน้องเสาห้านะครับ ปล่อยเล่นน้ำนะครับ เป็นแม่น้ำ ทางบนบ้านผมนะครับ ในหมู่บ้านผมนะครับ ก็ วันนี้ก็มาปล่อยให้เขาเล่นน้ำนะครับ ตั้งแต่ปลูกหญ้าเสร็จใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับเหลืออีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวก็ กลับไปก็ไปใส่ปุ๋ยอีกครับผมวันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ วันนี้ก็ได้ไปรับหญ้ากับ ไอ ควานเสือควานสิงห์นะครับ วันนี้ก็มีการมาแจกหญ้าให้ช้างที่ โควิดนะครับถอยมามามา มา ถอยมา มานี่มา เสามามามา มานี่มามา มาพอแล้วมา มา มานี่มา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  <laughs> จะเรียกเขาประมาณนี้ครับก็ วันนี้ก็จะมีเชือกนะครับผมมีโซ่ผูกไว้ ผมจะเอาเชือกมาต่อนะครับ เชือกนี้ผมซื้อมาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ จะต่อของน้องพลอยน้องน้ำโชคด้วยนะครับ 4,000 กว่าแล้วก็จะมีชุดหนึ่งก็ 2,000 กว่านะครับ มามามา มา มา มานี่มา มา มาเล่นน้ำกันเร็ว เล่นน้ำให้ พี่ๆเขาดูหน่อย มานี่มาลงมา ดู ดูครับ มีเดินผ่านหมู่บ้านนะครับ มีคนเขาว่าตัวใหญ่ครับผมสูงเร็วโตเร็วครับ ลงมามามา มา ลงมา อ่ะละมา มานี่มาดูเข้ามาลงมาลงมา ลงขี้ตัวเอง <laughs> ดู <laughs> ดู เรียกให้ลงเล่นน้ำไม่เล่นครับ ไม่เล่นน้ำให้ FC ดูเลย อ่ะหนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้อหนูเป็นคนดีหนูเป็นเด็กดี <laughs> คันแล้วครับผม อย่างนี้ครับวันหนึ่งวันหนึ่งเรามีความสุขในการดูช้างเล่นน้ำกินหญ้านะครับ ควานช้างแต่ละคนนะครับผมก็ในส่วนตัวผมก็มีความสุขนะครับ มีเขาเล่นน้ำดูพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงบ้างวันหนึ่งวันหนึ่งอย่างนี้ครับ เราก็ วิเคราะห์ดูนะครับว่า วันหนึ่งเขาเป็นอย่างนี้ยังไงถ้าเขาไม่สบายใช่ไหมครับช้างเขาก็ไม่เล่นอย่างนี้ครับช้างตัวเล็ก สังเกตดูครับผมก็แล้วแต่ควานนะครับส่วนตัวผมก็ ชอบสังเกตช้างแต่ละตัวครับ ตัวไหนนิสัยเป็นไงยังไงผมก็รู้ครับ ถ้าเราเลี้ยงเขาเราต้องรู้จัก นิสัยเขาเป็นยังไงครับผม อยู่กับเราอย่างนี้อย่างนี้พอควานคนอื่นไปควานคนอื่นเลี้ยงเราก็บอกเขาได้ถูกนะครับว่า ช้างนี้เป็นอย่างนี้นะไม่ชอบอันนี้ ชอบอันนี้อย่างนี้ครับผม ในส่วนตัวของผมนะครับ ก็รอแป๊บเดียวครับ พอดีแดดมาครับผม นี่วันนี้ก็ เชียวๆเนี่ยก็เหลืออีกแปลงหนึ่งครับผมหญ้าครับผมก็ใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ วันนี้ก็ เพิ่งกลับมาจากไปเอาหญ้าจากควานเสือควานสิงห์นะครับ ของ ไทยบัวบานนะครับ ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านก็ได้กินข้าวเสร็จทำความสะอาด ที่เขาผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอาเขามาเล่นน้ำนะครับ เหลือแต่น้องพลอยกับน้องน้ำโชคก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับเพราะว่า สองตัวนั้นผมจะเอาไว้บนบ้านนะครับ ไว้ในสวนเองนะครับ ก็ เพราะว่าผม วันนี้ว่ากะโครงการไว้ว่าจะไปตัดต้นไม้มาให้เขากินนะครับ จะเป็นต้น กระหุง จะเหมือนต้นกระถินนะครับแต่ไม่ใช่ต้นกระถินนะครับเอามาให้เขากินนะครับ ก็ เปลี่ยนอาหารให้เขาบ้างนะครับเพราะว่า บางตัว ต้องการแบบ ต้นไม้ครับเป็นแบบวิตามินอย่างหนึ่งครับผมเป็นยาสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งครับ ช้างถ้าว่าเขาไม่สบายจะกินต้นไม้นะครับกินพวกเปลือก พวกรากเขานะครับ ผมก็จะไปตัดให้เขากินวันนี้นะครับ นั่งลงเร็ว สโลหน่อยสโลสโลนั่งลงดีลูก ถอยเอ๊ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ปลอกขาหน้านะครับ จะเป็นโซ่แล้วก็ต่อด้วยเชือกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ เพราะว่าน้องปุ้มปุ้ยก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับผม วันนี้ครับก็เอามาสองเชือกนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับผม จะเป็นโซ่สั้นๆนะครับต่อด้วยเชือกนะครับเชือกนี้ผมเป็นคนถักเองนะครับ ทำเองทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงช้างเราต้องรู้จักทำเองครับผม เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะ ทำแหวนนะครับผมทำเป็นแหวน ไว้ให้ FC ที่โอ้ โดนหัวเลยครับ <laughs> เล่นแล้วครับ เริ่มแรงขึ้นแล้วครับ <laughs> เริ่มจะมีอาการแบบรุนแรงขึ้นนิดๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับผม ควานอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มาดูเขาความสุขของเขาครับก็เหมือนเด็กนะครับเหมือนเด็กที่เขาเล่นนะครับเล่นกันนะครับผมก็ ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยเขาจะเล่นแรงกว่านี้ครับก็ในความคิดผมก็เป็นความสุขของเขานะครับ แล้วก็ ดูห่างๆ ตรงไหนที่มันก็เหมือนเด็กเรานะครับถ้าตรงไหนที่เขาเล่นแรงเกินไปแล้วก็มีการห้ามเขาบ้างนะครับ อย่างนี้อย่าเล่นแรงนะ สมมติว่าเขาไปเล่นต้นไม้นะครับเอางาแทงต้นไม้อย่างนี้ เราก็กลัว <coughs> ขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> เราก็กลัวงาหักใช่ไหมครับเราก็ไม่อยากให้งาเขาหัก เราก็อยากให้งาเขาออกมายาวๆสวยๆจะดูอนาคตเขาว่างาจะออกมาแบบไหนนะครับ ก็มีการห้ามปรามอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ไม่ถึงว่าเราจะรุนแรงมากนะครับ ก็ สิ่งไหนเขาเล่นแรงแล้วก็ห้ามเขาไว้นะครับ โอ้ เขาจะมีเพื่อนปกติ ถ้าเขาเล่นนะครับถ้ามีควานอยู่ด้วยไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยเขาก็ไม่เล่นแรงนะครับน้องสาวห้านิสัยเขาเป็นแบบอีกอย่างนะครับ ก็เป็นนิสัยแบบแต่ตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บางตัวนะครับก็นิสัยไม่เหมือนกันนะครับ ตักบนสูงตักตักสูงล่างตักตักละตักตักตักสูงล่างตัก ตักสูงล่างตักสูงล่างสูง สูงกินน้ำเจอ <laughs> ตักสูงล่างตักตักมันตัก ตักสูงล่างตัก สูง น้ำอยู่บ้านไม่กินกินน้ำนี่แทนโอ้ดีครับผม ประหยัดน้ำ รู้ว่าความไม่มีน้ำใช้ <laughs> ตักสูงล่างตัก สูงล่าง ดู อ่ะพ่อสั่งมาบุญเลยตักสูงล่างตัก ตักสูงล่างตักสูงล่าง <laughs> สูงล่าง สูงล่างสูงล่าง ตักสูงล่างอีกสูงล่างอีก สูงล่างอีก สูงล่างอีกสูงล่างอีก ไม่เชื่อฟังแล้วครับ เวลาเล่นของหนูพ่ออย่ามาสั่งดิเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้ครับ รับลงเลยรับลงรับลงรับลง ให้หนูเล่นหน่อย นานๆมาเล่นทีนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในความสุขของเขานะครับ ก็จะมีน้องพลอยน้องน้ำโชคนะครับถ้าน้องพลอยน้องน้ำโชค อันนั้นผมจะพูดนิสัยเขานะครับก็เป็นช้างที่ว่า จะเป็นตัวเท่าเล็กตัวเล็กเท่าประมาณเสาห้านี่นะครับจะเป็นช้างตัวผู้นะครับเขาจะไม่ชอบนะครับน้องพลอยน้องน้ำโชคนะครับ ในส่วนตัวในนิสัยเขานะครับ ช้างอ่อนกว่าก็เขาก็ไม่ชอบถ้าช้างตัวไหนแบบแข็งใส่เขาเขาก็ไม่ชอบครับตัวนั้นครับสองตัวนั้นครับ เพราะว่าเขาจะไปไหนจะไปเป็นทีมครับไปไหนไปด้วยกัน เวลาเขามีอะไรเขาจะช่วยกันครับสองตัวนั้น <laughs> เขารักกันครับผม ก็นิสัยเขาเป็นแบบนั้นครับเห็นบาง FC ก็ว่าไป แนะนำผมนะครับคุณแม่ดี้ แกก็เคยแนะนำผมว่าไปผูกไว้ใน โรงของ สายฝนนะครับ ผมก็อยากไปผูกไว้นะครับแต่สองตัวนั้นเขาไม่ค่อยถูกกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ถูกกับ ช้างตัวอื่นนะครับถ้าไม่ใช่ช้างตัวเองนะครับเป็นครอบครัวตัวเองเขาก็ไม่ค่อยแบบ ชอบเท่าไหร่ครับผมกลัวเขาไป ทุบน้องสายฝนอย่างนี้ครับ เพราะว่าสองตัวนั้นเขาตัวใหญ่ด้วยครับน้องพลอยน้องนำโชค ผมก็เลยไม่กล้าไป ผูกไว้ในโรงนะครับขนาดแม่เสาห้า ก็ยังกลัวน้องพลอยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นช้างตัวใหญ่แม่ไอ้น้องพลอยนะครับเป็นช้างที่เอาแต่นิสัยเขาเป็นช้างดีครับผมไม่ใช่ว่า เขาจะ คนอื่นมาจับไม่ได้นะครับช้างนิสัยดีแต่ในพวกเขานะครับในแบบ พวก จำนวนช้างที่มาด้วยกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ผมขี่ไปเองไปงานต่างๆนี้ผมก็ไม่กล้าให้ควานคนอื่นขี่นะครับถึงควานคนอื่นผม บอกเขานะครับว่าช้างนิสัยอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ให้เขารู้นะครับให้เขาระวังแทนนะครับ บางคนเขาไม่รู้ บางตัวเขาช้างกำลังกินใช่ไหมครับไปโยกไปเอามือไปล้วงปากเขาแต่น้องนำโชคนี่กัดจริงๆครับผม น้องพลอยด้วยกัดหางจริงๆครับกัดปากกัด ไปพวกงวงอย่างนี้ครับเวลาไปแย่เขาในปากเขาไม่ได้ครับ สองตัวนั้นครับก็เลย ประจำหมู่บ้านก็จะเป็นขาประจำหมู่บ้านครับสองตัวนั้นครับผม ขนาดน้องเสาห้าผมก็ยัง ไม่ไว้ใจนะครับ ถึงช้างอยู่ด้วยกันแต่ผมก็ไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่า ถ้าอยู่กันเป็นปีอยู่กันนานๆผมก็เพราะว่านานๆมาเจอกันสองตัวนั้นเขาจะ นิสัยเขาไม่ พูดง่ายๆว่าเขาจะเป็นเจ้าฝูง อย่างนี้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามีงบประมาณผมก็จะทำโรงช้างอยู่ครับก็ ยัง คิดวางแผนกับพ่อแม่อยู่ครับว่าเราจะทำยังไงแบบไหน ช้างเราอยู่แบบไหนอย่างนี้ครับเพราะว่าผมจะกะ เพราะว่าข้างหลังนั้นที่ผมปลูกนะครับจะเป็นที่ผมปลูกกล้วยต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ เพราะว่าผมปลูกแล้วคุณแม่ปลูกแล้วก็โตเยอะแล้วครับก็ คิดอยู่ครับ เราจะมา เติมข้างหน้าดีไหมหรือว่าเราจะไป ทำโรงช้างตรงที่อื่นอย่างนี้ ในความคิดนะครับเราก็ปรึกษากันอยู่ครับ ก็ กะโครงการนะครับโรงช้างน้องเสาห้านะครับก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับช่วยติดตามด้วยนะครับผม ก็อยากให้ FC ทุกท่านครับช่วยเหลือ โรงช้างด้วยครับ ถึงก็ ไม่เยอะไม่มากมายก็ตามที่อยากช่วยเหลือน้องช้างนะครับก็ แล้วแต่ FC นะครับผมก็ถ้าใครชอบ รักและติดตามน้องเสาห้านะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับผมช่องพลายเสาห้านะครับ หรือก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ID Line ไว้นะครับ ไอ เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้ข้างล่างนะครับ ผมก็ ค่อนข้างจะ ไม่รู้ เล่นเท่าไหร่นะครับในเรื่องโทรศัพท์นะครับส่วนมากผมจะ เน้นเรื่องช้างมากกว่านะครับ ส่วนมากผมก็สังเกต FC ทุกท่านดูนะครับช่องผมก็ไม่ค่อยอยากถ่าย ช้างตัวอื่นนะครับเพราะว่าอีกอย่างผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมอยาก ให้ช่องดังๆช่องใหญ่ๆเขาผลักดันผมเหมือนกันนะครับแต่เราก็ ไม่มีเวลาเราไปคุยกับเขานะครับอีกอย่างเราก็ ภารกิจเรา อีกอย่างเราก็ต้องปลูกหญ้าให้เสร็จนะครับให้ทันช้างกินนะครับ ในความคิดของผมส่วนตัวของผมนะครับ ถึงไม่ดังไม่ดังยังไงผมก็ขอให้ ช้างผมได้กินแบบ ไม่อดมากขนาดนี้นะครับไม่ถึงว่าอดก็อดอยู่ครับแต่ถึงว่าไม่อดแบบ ไม่มีอะไรกินเลยอย่างนี้ครับผมเน้นเรื่องให้ช้างกินก่อนนะครับ ถึงช่องจะไม่ดังแบบไหนผมก็ไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆในความคิดของผมนะครับ ก็ทำไปเทียนิดไทยวันละคลิป2คลิป วันเว้นวันบ้างก็ ไปตามนี้ครับก็ธรรมดาครับช่องเล็กๆส่วนมากเขาก็ไม่มีใครอยากติดตามครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีใครติดตามก็มี FC ที่ติดตามทุกวันนี้ก็ดีแล้วครับ ก็ ถึงไม่มากไม่น้อยก็แล้วก็ซับเราขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ดังไม่เหมือนช่องใหญ่ๆเขาก็ ทำไปเรื่อยๆ ในความคิดของผมนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็อยากให้ช้างมีกินมากกว่านะครับ ให้เขาได้กินได้ หญ้าเราพอใช้พอกินอย่างนี้เหลือกินอย่างนี้เราก็ดีครับผมไม่ต้องแบบ ลำบากมากนะครับก็แค่นี้พอเรื่องทำคลิปก็ทำไปเรื่อยนะครับ ก็อาจจะ บางครั้งอาจจะ10 กว่านาทีบ้างบางครั้งก็ 3-4 นาทีบ้างแล้วแต่นะครับผมก็ อยู่ใน เวลาที่เราถ่ายนะครับบางครั้งเราก็ไม่มีเวลาที่จะถ่ายเยอะ บางครั้งผมก็อยากถ่ายให้มันดูดีดู ให้แบบ FC อยากติดตามอยากค้นหาอย่างนี้ครับแต่บางครั้งก็ มันก็เวลาเราจำกัดนะครับเพราะว่าอันนี้ใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วครับผมก็ เร่งในการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับช่องพลายเสาห้า อาจ จะไม่มีสาระเนื้อหา อะไรมากมาย แต่เราเน้นเรื่องช้างมากกว่านะครับ วันนี้น้องเสาห้าหน้าตาเหมือนจะง่วงนอนนะครับ เมื่อวานนอนตั้งแต่หัวค่ำ ขอบคุณครับมาแล้วขอบคุณครับ FC แล้วลูกมา เฮ้ยมา ดูงาแดงนะครับจะเป็นช้างป่าขอบคุณครับก่อนครับ เสียงด้วย ขาด้วยขาสูง ยกขาสูงขา action action ด้วย action ขาสูง ขาสูงด้วย action สูงเสียงด้วย เสียงว่ากี่เสียงสูงเสียงด้วยเสียง เสียง ขา action ขา action ขา action action ยิ้มสวยๆยิ้มยิ้มยิ้มด้วยเสียง ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ